ฟาร์มตายายเพิ่นมีหอดงัวนะครับ งัวหัวก็ออกลูกเมื่อคืน
ต้นไม้เฮ็ดผิดยัง
น้องงัวเด้อครับนี่ มาบ้านพี่สาวเพิ่นได้น้องงัว เป็นตาแซ่บบ่งัวออกลูก
งัวออกลูกงัวออกลูกขึ้นนี่2 ทุ่มกว่าออกลูก
ครับ
เบบีเบบียาย ถ้าให้ผู้ชมเบิ่งเทื่อนึงแล้วว่าใกล้สิคลอด ว่าสิคลอดวันที่5ก็เลยเตลิด
นี่แหละครับเห็นบ่ มายามฟาร์มหมูได้กินฮอด อันน้องงัว
เจ้าบ่กินติพี่ไปละติ เอาเจ้าเอานี่ ปาด
สวยเลยแล้วมือนี่แล้วนุ่มเลยแล้ว ของดีปะนี่ไหม ปาดเถอะ ใช่พี่น้องครับนี่เด้อไข่สาเด้อนี่เด้อ
เอามีดปาด
ว้าว
เอามีดปาด จับเหลือปาด
น้องงัวน้องงัวมาครับท่านผู้ชมครับ มากิน น้องงัวนำกันครับ มายามฟาร์มหมูตายายเพิ่น อันนี้เป็นคลิปต่อนะครับจากการมายามฟาร์มหมูผัดได้กิน น้องงัวพร้อมงัวเพิ่นออกมาขึ้นนี่ครับ ตามคลิปที่ว่าไปคลิปที่แล้วนะครับ ว่าอันงัวเพิ่นออกลูกมาขึ้นว่าซั่นว่าก็เลย ได้น้องงัวมาโอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ แต่พี่น้องคนใดมักบ่ครับน้องงัวนี่ โดยเฉพาะอันหมูไข่สามันนี่แซ่บครับ ไข่สาแน่หากกล้วยแน่เพิ่นว่าซั่น แซ่บแซ่บครับแซ่บ ตำน้ำจิ้มกันตำง่ายๆง่ายๆครับ ใส่ กระเทียมใส่บักพริกใส่น้ำบักนาวซื่อ นี่ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงบ่าย 2ยายเป็นไงแล้วเพิ่นก็ไปเลยบ่กินน้ำทำ ก็ไปไหนบ่ กินคนเดียวนี่แหละครับ แซ่บครับแซ่บ กินน้องวัวนำกันครับ อันนี้นะครับเป็นน้องวัว หนึ่งว่าครับนี่หนึ่ง เพิ่นหนึ่งเอา ลองจากน้องเมียกับแม่น้องวัวนี่แหละครับ อันแซ่บอ่ะ ตอนไหนก็สู่น้องเมียบ่ได้ป่ะ สุดยอดเลยครับ มื้อนี้สายเดียว คุณนายก็บ่มานำ คุณนายเขาทำงานครับมื้อนี้ ช่วงหนึ่งพี่จอดบ่ได้ลงคลิปจักเทื่อ พี่จอดไปอยู่ลาวครับ ได้เฮ็ดคลิปอยู่ลาวสองคลิป บ่มีเวลายากหลาย บ่มีเวลาติดตามฮอดเอฟซี ย้านเพิ่นเครียด ย้านเพิ่นหนีว่าซั่น <coughs> อย่าหนีจากกันเด้อครับเด้อ อยู่นำกัน เป็นหมู่กันโดนๆ ยำงักยำง่ายครับ ช่วงนี้ก็สิเริ่มง่ายๆ ขึ้นแน่แล้วล่ะครับ ว่าคือสิบ่ไปอีกดอกครับ ลาวสิอยู่ก่อน พักผ่อนครับ อายุหลายแล้ว ไปหาเฮ็ดงานมันก็เมื่อย ครับ ครับ ยาย ยายมากินนำกันยาย ยายเอ้ย
กินเลย กินเลย
กินเลยครับ
ไปทำงาน
ยายเห็นอยู่ ยายปอกเบี้ยบักหุ่ง
โครงการปลูกบักหุ่งขายบักหุ่งโล 60 บาทนี่
โอ้ เกษตรพอเพียงครับอยู่นี่
บักหุ่งโล 60 บาทเด้อ
ปาน
ถุงละ 450 แต่ว่าแม่ค้ามาขายโล 60 บาท ถุงหนึ่ง 10 โลขาย 450 แต่
ว่าแซ่บ ต้อนรับอย่างดี มีฮอดน่องวัวให้กิน จานใหญ่หนึ่ง กินเกือบสิเบิดแล้ว ป๊าดโถ สุดยอดเลยครับ สุดยอด สุดยอด กินเข้าไป มันปล่อยครับ ฉีกก็ได้ สุดยอดน่องวัว โอ้ เผ็ด ผมใส่บักพริกกัน โอ้ อยากได้บักวือมันจักเป๊กเนาะ มันจวดเดือง ตาไปเถอะยาย เราพักผ่อนในเด้อ
หาหมอฉีดยามาไปนอนแล้ว
ให้เราพักผ่อน ปื๊ด
แต่มันน้องหมูกินได้คือน้องงัวนี่เนาะ กิน เดือนละ 3-4 เทื่อนี่ล่ะ
เอาไปถิ่มแต่บัดนี้น้องหมู
ต้มให้หมูกิน
เป็นอาหารให้มันเลย
ต้มให้ซุมหมูมันเนี่ยกิน
ดีได้ล่ะ
มีวิตามินในหั่นเด้
โอ้ย โปรตีนเหรอ
แม่มันก็ มันเป็นโปรตีนสูง แม่มันก็ คันเฮาบ่เห็นแม่มันก็กิน ก็บ่เป็นหยัง ถ้าเฮาเห็นบางตัวมันก็บ่กิน ก็เหลือไอ้เหลนหั่น เฮาก็ต้องตักออกมา
เอามาต้ม
ต้มใส่ข้าว
เอามาต้มใส่ข้าว
ให้หมูเขาได้กินนำหมด
เพราะว่า
มันมีสารอาหารเก็บอยู่ใน
แม่น มีสารอาหารดีกว่าถิ่ม โอ้
แต่ลางคนเขาก็กินน่องหมู แต่เฮามันขิว หมูอีเก่าออกลูกกับเขาตายแล้วก็กิน
โอ้ ไข่สากินเบิดแล้ว บัดนี้เหลือแต่ผนังมัน แซ่บคือกัน โอ้ หยาบตัวละยาย ปาดรวยกันนะ ครับ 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 กินจนเบิดเกลี้ยง ค่อยๆ นี่แหละครับ ขอบคุณฟาร์มหมูตายายด้วยครับเด้อ มายามกันไปกินฮอดน้องงัว มื้อหน้าสิมายามใหม่ ฝากติดตามช่องฟาร์มหมูตายายนำเด้อครับเด้อ อยากได้ความรู้เรื่องหมู ให้เขาไปศึกษาหาความรู้นำช่องของเพิ่นหั่น เนาะ สำหรับมื้อนี้แซ่บหลายครับ อำลาพาจากไปก่อนน้องครับ โอ้ย เผ็ดเผ็ด อ่ะ สำหรับมื้อนี้พี่จ๊อดขอกล่าวคำว่าสวัสดีเนาะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม